สวัสดีครับท่านสมาชิกครับวันนี้อาทิตย์ที่สามตุลาคม ฟุตบอลลีกหลักอยู่กันครบเลยนะครับ ให้ได้ลุ้นให้ได้เชียร์กันพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ มีสี่คู่ด้วยกันโดยบิ๊กแมตช์ส่งท้ายก่อนพักช่วงฟีฟ่าเดย์ สี่ทุ่มครึ่งครับที่แอนฟิลด์ ลิเวอร์พูลเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ เวลานี้เชลซีก็ แซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงแล้วนะครับแต่ว่าทั้งสองทีมทั้งลิเวอร์พูลและก็แมนซิตี้มีโอกาสเป็นทีมนำ เมื่อจบนัดนี้นะครับ โดยลิเวอร์พูลถ้าชนะนี่ก็ กลับมาเป็นจ่าฝูงเหมือนเดิม ขณะที่แมนซิตี้ต้องชนะมากกว่าหนึ่งประตู นะครับเพราะว่าผลต่างประตูได้เสียถ้าชนะ ลูกเดียวประตูเดียว แต้มเท่าประตูได้เสียเท่ากับเชลซีแต่ว่าเชลซีทำประตูได้มากกว่า ดังนั้น แมนซิตี้ถ้าจะเป็นจ่าฝูงต้องชนะลิเวอร์พูลมากกว่าหนึ่งประตูนะครับ เจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้ว แมนซิตี้บุกมาชนะลิเวอร์พูลได้ถึงสี่ต่อหนึ่งนัดนั้นกุนโดกันทำสองประตูสเตอร์ลิงก็ทำประตูได้นะครับแต่ว่ากุนโดกันไม่น่าจะ ได้อยู่ในสนามเพราะว่ายังมีอาการบาดเจ็บอยู่ โดยที่ผลงานแมนซิตี้ เพิ่งจะสะดุดในถ้วยยุโรปใน ยู ซี แอล นะครับบุกไปแพ้ปารีสแซงต์แชร์กแมงศูนย์ต่อสองขณะที่ลิเวอร์พูลใน ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกชนะมาสองนัดแล้วนะครับชนะทั้งมิลานแล้วก็บุกไปถล่มปอร์โต้ ในลีก สะดุดเสมอกับเบรนท์ฟอร์ด นะครับแต่ก็ทรงยังดีอยู่ ขณะที่แมนซิตี้ก็ได้ผู้เล่นกลับมา เกือบจะครบแล้วนะครับก็ขาดกองหลังอย่างจอห์นสโตน นะครับก็มีลาบ็อกมาทดแทนสลับตำแหน่งกับ โรเบนิอาสนะครับเป็นเซนเตอร์ฮาฟคู่กันแต่ว่าสลับฝั่งกัน แม้ว่าจะไม่มีจอห์นสโตนแต่ว่าแมนซิตี้ก็เหนียวแน่นนะครับเพิ่งเสียประตูเดียว ในลีกนะครับ ขณะที่ลิเวอร์พูลแม้ว่าทำประตูได้เยอะแต่ก็ ก็มีเสีย เสียประตูในระดับหนึ่งกับเบรนท์ฟอร์ดนี่เสียถึงสามลูกด้วยกัน นะครับ ความพร้อมเรื่องผู้เล่นทั้งของทั้งสองทีมนะครับวันนี้ลิเวอร์พูลจะไม่มีเตียโก้ที่ยังมีอาการบาดเจ็บแบ็คขวาคงใช้ มิลเนอร์ต่อไปเพราะว่าเทรนต์ก็ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ นะครับขณะที่ซิตี้ก็ขาดกุนโดกัน เกมน่าจะออกเบียดเบียด ทีมใหญ่เจอกันในช่วงต้นฤดูกาลอย่างนี้ ถ้าแบ่งคะแนนกันก็ไม่เสียหายก็เหมือนเมื่อตอนที่ลิเวอร์พูลเจอกับเชลซีก็เสมอกันไปหนึ่งต่อหนึ่งนัดนี้ก็มีโอกาสเสมอครับหน้ากว้างเสมอ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นะครับแต่ว่าถ้าต้องบังคับเลือกให้ ว่าทีมไหนจะชนะยังมองไปที่ ลิเวอร์พูลครับมีโอกาสแก้มือได้เพราะว่าอยู่ในช่วงเวลาที่ดีโดยเฉพาะสามประสานสี่ประสานในแนวรุก ถือว่ายอดเยี่ยม เสมอ หนึ่งหนึ่ง หรือว่าลิเวอร์พูลเฉือนชนะด้วยผลต่างหนึ่งประตู สำหรับทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook ที่แฟนเพจ แอดดี้ วีรศักดิ์รวมทั้ง Line แอดแอดไปที่ แปด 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 เอ ดี ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ